สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้ครับผมจะมาสอนวิธีการนะครับ การตั้งค่า import alias นะครับหรือ alias import นะครับ ในโปรเจกต์ React นะครับ ที่เขียนด้วย Vue แบบ TypeScript นะครับ ผมขอ reference นะครับ ถึงคุณ Alex นะครับ Alexander Kim นะครับ ซึ่งเขาก็ทำเอาไว้ แต่ว่าผมอาจจะมีเขาเรียกว่าเสริมให้นะครับแก้ปัญหาบางจุดที่อาจจะเขายังเก็บไม่หมดนะครับ ก็ในเบื้องต้นเลยนะครับ ในกรณีเนี่ยนะครับ เราจะเขาเรียกว่าจำลองให้เห็นภาพถึงปัญหาก่อนว่าถ้าเวลาเราต้องการจะ import นะครับ เจ้าตัวไฟล์บางอย่างหรือ component บางอย่างเนี่ยที่มันอยู่ในเขาเรียก sub folder หลายชั้นเนี่ยบางทีเราใช้เป็นลักษณะ relative เป็น dot dot บางทีมันจะเริ่มงงนะครับว่าจะมันอยู่ที่path ไหนกันแน่มันเริ่มต้น ก็ผมจะสาธิตดูนะครับ ผมได้มีการ new project React ขึ้นมานะครับ ก็เป็น project React ที่ new ขึ้นมาโดยการใช้ Vite นะครับ คราวนี้เบื้องต้นเลยนะครับ ก็ตอนนี้โปรเจกต์เนี่ยก็ผมมีไฟล์ component ตัวหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้ผมสอนเรื่องของเจ้าตัว Tailwind นะครับ การ integrate Tailwind กับ React ที่เป็น Vite นะก็เลยมีโค้ดคาทิ้งเอาไว้ ผมขออนุญาตลบโค้ดนี้ทิ้งนะครับ แล้วก็ gen เข้ามาใหม่ก็ tsrfc นะครับ เพื่อทำการ generate เข้ามาใหม่ ดังนั้นผมจะทำการลองสร้าง component สักตัวหนึ่งขึ้นมาที่โฟลเดอร์ src ในการ new folder นะครับ ตั้งชื่อว่า component ดังนั้นผมก็ทำการ new นะครับเป็นลักษณะเช่น subfolder อีกนะครับ เช่น pages นะครับ แล้วก็ทำการ new component สักตัวหนึ่งแล้วกัน ชื่อว่า login นะครับ page dot tsx นั้นทำการ generate นะครับ เจ้าตัวเพจนี้ขึ้นมา เอาละในเบื้องต้นนะครับ tsrfc นะครับ ในเบื้องต้นนะฮะผมจะลองทำการเรียกเจ้าตัว component นี้ดูนะครับ ว่าผมสามารถเรียกมันได้ไหม จริงๆ ชื่อ component ควรจะเป็นตัวใหญ่นะ ผมขออนุญาตที่จะ rename มันนิดนึงแล้วกันนะฮะเป็น login page อย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็ขออนุญาตแก้เป็นว่า login page ด้วย อันนี้ผมกลับมาที่ตรงแอปนะครับอ่าแล้วก็เรียกเจ้าตัว component นี้นะครับ ในการอาจจะ enter อย่างนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ล่อไปว่า login นะครับ page นะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้ อันนี้ import ให้นะฮะนะครับ มาดูผลลัพธ์กันนะครับ ทำการ refresh นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้มันขึ้นคำว่า login page สามารถที่จะไปทำการโหลด component login page ได้จริง เห็นไหมนะครับอ่าพูดง่ายมันขึ้นตามคอนเทนต์ที่อยู่ตรงนี้นะ ถ้าตรงนี้ผมใส่เป็นคำว่า login นะครับ page หนึ่ง สอง สี่ แล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเขาเรียกว่าขึ้นเช่นเดียวกัน เห็นไหมนะครับ ผมขออนุญาตที่จะ split เป็นสองฝั่งแล้วกัน ประเด็นก็คือว่า สมมุติว่าใน login page เนี่ยผมอยากจะโชว์รูปภาพ <coughs> นะครับ ซึ่งรูปภาพเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้ถูกต้องป่ะนะครับ ผมจะทำการอ้างมันยังไงนะครับ ก็จากตอนที่แล้วเนี่ยผมสอนวิธีการเขาเรียกว่า ดึงรูปภาพที่อยู่ในโปรเจกต์ React นะครับ แบบ Vite นะ สอนไปแล้วว่าทำยังไงก็ มาดูกันนะฮะเอางี้นะฮะเราต้องทำการเขาเรียกว่า import รูปภาพเข้ามา import นะครับ แล้วก็ผมต้องตั้งชื่อว่าโลโก้แล้วกันนะครับ โลโก้ from ผมมานั่ง dot นะแล้วก็ dot อ่า dot slash แล้วก็ dot dot เพื่อถอยว่าผมอยู่ผ่านไหน นะครับ dot dot อีกนะจะเห็นว่ามันยากผมควรนะครับอ่าแล้วก็ใส่ชื่อรูปภาพเข้าไป อ่าผมจะได้โลโก้แล้วจากนั้นก็ผมก็ทำทำการอ่าเขาเรียกว่าใส่แบบนี้เข้าไป โลโก้โชว์นะครับ แต่ปัญหาคือถ้าเกิดเราแบบอยากจะเขาเรียกว่าไม่ต้องพิมพ์ dot เนี่ยเราต้องการจะอ้างจากที่ซอสเลย ซึ่งสิ่งที่ผมกำลังทำเนี่ย ผมจะทำเป็นลักษณะแบบนี้ <coughs> ก็คือเป็น at sign นะครับ at sign จะแทนโฟลเดอร์ src ไปเลย แล้วก็ slash นะครับ ในเคสนี้ก็น่าจะแบบนี้เลยนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมกำลังทำเพื่อตั้งค่ามันสามารถรันได้ ตอนนี้มันรันไม่ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้แหละเขาเรียกว่าการทำ alias import ก็คือการใส่เหมือนกับ เป็นตัวแปร at sign แล้วก็แทน path ที่ต้องการ วิธีการทำทำยังไงนะครับ เอาละผมขออนุญาตเอากลับมาให้มันรันได้ปกติก่อนนะครับ ก็ผมก็จะมาที่ลิงก์นี้ ลิงก์นี้ก็บอกว่าสเต็ปแรกเลยนะ กูจะต้องทำการเขาเรียกว่าไปที่ไฟล์ vite นะครับ config ts แล้วก็ vite นะครับ แล้วก็นะครับตรงนี้เนี่ยนะกูต้องทำการเพิ่มนะครับการ import path เข้าไปก่อนนะครับ ดอกแรกเลยจากนั้นทำการเพิ่มส่วนที่ชื่อว่า result นะครับ อันนี้ขึ้นไป ซึ่ง วางเข้าไป อันนี้มันจะบอกว่าเฮ้ยมันจะ error นะ เขาจะเขียนคอมเมนต์นี้เบาๆไว้ว่า คุณอย่าลืมทำการ add เจ้าตัว package ของ Node เข้าไปด้วยนะ ผม stop นะครับ แล้วก็วางตัวนี้เข้าไป เพื่อจะให้สองบรรทัดนี้ไม่ error นะครับ ผมลงเรียบร้อยนะครับ ผมก็กลับมาทำการรันเหมือนเดิม จะเห็นว่า error หายแล้ว ดังนั้นสเต็ปถัดมานะครับ คุณต้องทำการไปเขาเรียกว่าแก้ไขนะในไฟล์ TypeScript นะครับ ก็คือ tsconfig json โดยการเพิ่มนะครับ เจ้าตัวบรรทัดนี้เข้าไปนะครับสองบรรทัดนี้เข้าไป เพิ่มเข้าไปที่ตรงบริเวณนี้นะ คราวนี้ไอ้ตรงนี้เนี่ย ถ้าทำแบบนี้เนี่ยก็น่าจะโอเคแล้วนะนะครับ โอเคแล้ว แต่ว่าอ่ามันยังไม่สมบูรณ์ เดี๋ยวผมจะมีพูดตอน ท้ายอีกทีหนึ่งว่า เอ๊ะ ไม่สมบูรณ์ยังไง การที่เราทำแค่นี้นะฮะ อาจจะต้อง stop นะครับ แล้วก็ run ใหม่ อันนี้ทดสอบดูว่าเราจะสามารถเรียก assign ได้ไหมนะครับ ก็ผมก็จะทำการกลับมาที่แอปนะครับ อ่า กลับมาที่ตรง login ดีกว่านะครับ อ่า ผมจะทำการคอมเมนต์ตรงนี้ทิ้งนะครับ แล้วก็กลับมา enable ตรงนี้ จากที่เมื่อก่อนตรงนี้จะ error ตอนนี้จะไม่ error นะครับ อ่า รูปได้นะด้วยวิธีการ alias ผ่านไหม ประเด็นคือถ้าเกิดผมบอกว่าในกรณีเนี่ยนะเราต้องการจะพิมพ์แล้วมันเกิด auto completion นะครับ และตอนนี้บางทีจะเห็นว่ามันไม่มี auto completion เนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยตรง TypeScript นะครับก็คือไฟล์ TypeScript ของเราเนี่ยนะครับ ตรงบริเวณนี้ <coughs> นะครับตรงนี้คุณยังไม่ได้ใส่ตัวเขาเรียกว่า base ยู อาร์ แอล เข้าไปต้องใส่ base ยู อาร์ แอล ไปก่อน แล้วก็ใส่ src ตรงนี้จะส่งผลทำให้เขาเรียกว่าเวลาที่เราทำการนะครับมาที่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ทำการพิมพ์นะครับ auto completion เนี่ยมันถึงจะขึ้นนะครับผมทำให้ดูนะฮะตอนแรกไม่ขึ้นนะนะครับ access นะอันนี้จริงๆมันควรจะขึ้นแหละ แต่ว่าจะต้องปิดเปิดใหม่นะครับผมอาจจะต้องพอดีผมลง Tabnine ไว้มันจะขึ้น จริงๆมันขึ้นแหละนะครับต้องย้ำไว้แล้วกันว่า TypeScript นะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะมี auto completion เด้งมาตรงนี้นะนะพูดง่ายๆคือไม่ไม่ error นะ ก็ต้องทำการใส่เจ้าตัว base ยู อาร์ แอล ด้วย คราวนี้ถัดมาคือถ้าคุณมีเขาเรียกว่าเหมือน sub folder นะครับในเนี่ยหลายๆ sub หลายๆชั้นเนี่ยนะครับคุณจะต้องทำการเขาเรียกว่าใส่ nest เข้าไปด้วยนะครับ ผมให้ดูตัวต้นแบบผมแล้วกันนะครับ ที่แบบใช้ในการสอนผมนะฮะอย่างเช่นถ้าเกิดคุณมี sub folder นะครับเพิ่มขึ้นมาเนี่ยคุณสามารถที่จะ คุณ <coughs> ต้องใส่ตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับแบบนี้เข้าไป อย่างเช่นคุณมี component ตรงนี้นะนะครับคุณก็ต้องใส่แบบนี้เข้าไป แล้วก็ตามด้วย component มานี้ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาคุณอ้างนะครับ ผมจะลอง comment นี้ทิ้งนะฮะ แล้วก็ไปที่แอปนะครับ ตรงนี้ผมจะลองเปลี่ยนเป็น alias ดูนะฮะในการใส่ถูกต้องไหมอ่าเบื้องต้นคุณจะเห็นว่ามัน error นะนะครับทั้งที่เรามีโฟลเดอร์นี้อยู่จริงเห็นไหมนะครับถ้าเกิดผมทำการมาตรงนี้แล้วก็ uncomment ตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็บอกว่านะครับโทษทีครับอ่าแล้วก็ทำการบอกมีตัว subfolder นะใน src มี subfolder นี้อยู่ ตรงนี้จะไม่ error ละอ่าอันนี้คือเก็บตกให้ในกรณีที่เรามี nest folder ถ้าเกิดคุณมี subfolder มากกว่านี้นะครับ คุณก็ต้องมาทำการเพิ่มนะครับอ่าตรงเนี้ยซอยย่อยไปเรื่อยโอเคไหมครับ ก็อันนี้คือตัวอย่างของการ set up นะครับการทำ Alias Import ใน React นะครับ Vite ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคนที่สนใจหลักสูตรนะครับ พวกสอนสดเรียนออนไลน์นะครับแล้วก็onsite เนี่ยสามารถเข้ามาเยี่ยมชมที่เว็บไซต์ผมได้นะครับ ที่ codemobiles dot com นะครับ วันนี้คงเท่านี้กันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ไม่ใช่โฟลเดอร์เขาอยู่ไหน